โชกันลูกสูบติด ใช้ไขควงแหลมๆงัด คลิปล็อกสลักออกก่อน
ห่วงนั้นคนถูกห่วงลูกห่วงหลาน
งัดออกมาแล้วครับ
ห่วงทรัพย์สินสลิงคลานจง
มาดู เครื่องมือพิเศษ สั่งมาจาก Lazada
ทุกประการแต่เป็นพลังโอโคเมเป็นอย่างเก้าร้อย เป็นน้อยเก้าพันมันมาทำให้ใจให้ร้อนให้เย็น เมื่อยทั้งตัวเอ็นที่ก็ขาวในตาก็มัว เส้นผมบนหัวดำแล้วกลับงอกหน้าตาเวาวอกดูหน้าบัดสี
นี่ครับ
จะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยเหมือนดอกไม้โรยไม่มี
จะดูสลักลูกสูบครับ บางทีก็ต้อง
สาร จะเข้าที่นอน
ใช้แก๊สเป่า
ถึงความภาวนา
ใช้เป่าแก๊ส
พระอานิจจังพระอนัตตาเราทำเกิดมาหวังแต่จะทำ
เป่า
โน่ เรียนย่องไป นักโลก เป็นแค่กับ
นั่นจี
มีสลัก
ไม่จ้าสุกุลจะเจ๊น้องป้า
มีสลักมาให้สองตัว วิธีเอาออกนะครับนี่
น้องน้องไปเพื่อนนี่นะ
ใส่ไปก่อน
น้องไปน้อง
นอกจากเฮ้ยมันจ้าเนาะ
เอาเหนียว
นี่
ใช้
มาเดิน
ให้รถให้ยืมไปซื้อน้ำมันนะ น้ำมันหมด
มันมัดขลอด
โอ้ย แย่แย่แย่หมดติดเลย
แต่มันหมดไป
โอ้ยหมดหมดนี่จะขี่มาผัก
ไหน
ใส่เข้าไป ใช้หกเหลี่ยมจับฝั่งโน้นครับ ใช้เบอร์เก้า หันฝั่งนี้ ก็ค่อยค่อยๆดึงถอยออกมา คันนี้ ซูซูกิโชกันครับ มันเครื่องแห้ง
เอา
ทำให้ลูกสูบติด
ดู
ลูกสูบ
อะหัง
กับสลักลูกสูบ
โน
กับก้านติดกันครับเคาะ
โยโต
ดันไม่ออกเคาะไม่ออกอย่าไปเคาะครับเดี๋ยวก้านพังครับเราต้องใช้เครื่องมือพิเศษครับตัวนี้ครับ
อโย
ซื้อมาในราคา สองร้อยบาท
อาระมะ
สั่งใน Lazada ก็ได้ครับ
ปฏิปันโน
ใช่ล็อกของเรา ขันฝั่งนี้ ค่อยๆจะดึง ดึงออกมา อย่าไปเคาะครับ เดี๋ยวก้าน จะเสียหายอาจจะคดได้ ค่อยๆขัน สังเกตอาการด้วยมันออกหรือไม่ หลุดเลยครับ
แล้ว
ไป ใช้หกเหลี่ยมคลายฝั่งโน้น อย่าไปเคาะครับเคาะแล้วมันจะทำให้การเราเสียหายได้